นายวรกร กีระติบูรณะนะครับ เรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์ สาขาสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมครับ
และดิฉันนางสาวจุฑามาศบุตรีวงศ์นะคะ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับจะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อว่าซืนวานนะครับ ส่วนสถานที่ตั้งนะครับ มันจะอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับ ทางไปอุบลเดชนะครับ อยู่บนทางเส้นถนนใหญ่เลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ไม่แนะนำที่สุด
อ่าโอเค
เอาเอาร้าน
โอ้ย
ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นของ ขายของของขายที่ระลึกนะคะ ของซืนวานก็จะมีเสื้อยืด มีโปสการ์ด มี บ้างวะ ค่ะแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศภายในนะคะ ของที่ที่เรามาแนะนำกัน
ครับต่อไปเป็นสถานที่ใหม่นะครับผม อันนี้จะเป็นร้านขาย เป็นน้ำ เป็นน้ำประมาณว่าน้ำสมัยก่อนนะครับ เป็นน้ำผลไม้รสชาติอร่อยมากเลย อย่าลืมมาชิมกัน เดี๋ยวพอมาข้างในนะครับผมมันจะเป็นจะเป็นช่วง หลังๆครับที่ว่าช่วงนี้ยังก่อสร้างไม่ค่อยแล้วเสร็จเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มี ก็จะมีถ้าเกิดเราเดินเข้าไปอีกนะครับผมมันจะเป็นคอกม้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูม้ากัน ครับผม ตอนนี้นะครับผม อันนี้เป็น ม้าพันธุ์มิเชียนะครับมิเชีย ครับเป็นสายพันธุ์นำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับผม จากการสอบถามนี่รู้สึกว่าอายุจะราวๆสักสี่ปีแล้วครับ ตัวนี้อายุสี่ปีนะครับ ราคาที่ซื้อมาคือราคาประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทครับประมาณนี้ ส่วนอาหารของม้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกหัวอาหารเป็น เป็นเนี่ยครับเป็นหญ้าประมาณนี้ครับ แต่รู้สึกว่าม้าตัวนี้จะงอแงเดี๋ยวเราไปกวนมาแล้ว เราไปดูที่กันต่อดีกว่า ตามมาเลยครับ
กี่นาทีแล้ว
สาม
สามแล้วเหรอ สามนาทีแล้ว
ส่วน อันนี้นะครับผมจะเป็นวัสดุไม้ที่ยัง ทำการต่อเติมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณปีหน้าประมาณนี้ครับ
สองนาทีแล้ว
ครับผม จะไปครับผม
ตอนนี้
ครับผมก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวซืนวาน
ค่ะ
ครับผมก็ขอสวัสดีครับ